สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟัง ช่องของครูพี่เอกฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดีนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับจะมาพูดตอบคำถาม นะครับคำถามหนึ่งที่ถามบ่อยนะครับสำหรับฮวงจุ้ย ของบ้านหรือที่อยู่อาศัย นะครับกฎของธรรมชาติที่ส่งผลต่อ ผู้อยู่อาศัยโดยเฉพาะพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่กุมอำนาจ การปกครองภายในบ้านหรือที่อยู่อาศัยว่าตำแหน่งของห้องนอนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพ่อแม่ หรือผู้ใหญ่ที่กุมอำนาจการปกครองในบ้านน่ะควรที่จะอยู่จุดไหนของตัวบ้าน นะครับนอนจุดไหนนอนแบบใดถึงจะดีที่สุดส่งผลดีต่อการปกครองความเชื่อฟังของลูกหลาน ความคิดสมาธินะครับการตัดสินใจนะครับความหนักแน่นที่มีผลต่อธุรกิจหรือการงานนะครับความสำเร็จในชีวิต วัดกันที่ จุด ตำแหน่งการนอนที่บ้านในบ้านนะครับว่าถ้าคุณนอนถูกตำแหน่งถูกจุด การปกครองในบ้านทุกคนจะเชื่อฟังลูกหลานจะเชื่อฟังลูกหลานจะอยู่ในโอวาท การงานการเงินธุรกิจจะดี นะครับสติสมาธิการตัดสินใจต่างๆความหนักแน่นในชีวิตจะมากขึ้นนะครับส่งผลดีต่อชีวิตทุกๆด้านนะครับ สี่เหลี่ยมเปรียบเสมือนบ้านนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างสี่เหลี่ยมเปรียบเสมือนบ้านอันนี้คือหน้าบ้านทางเข้าและนี่คือหลังบ้านประตูทางออก เมื่อเราหันหน้าเข้าสู่ตัวบ้านนะครับฝั่งขวามือเนี่ยนะครับคือฝั่งมังกร ฝั่งตัวแทนของผู้ชาย ฝั่งซ้ายมือคือฝั่งเสือขาวตัวแทนของผู้หญิง นะครับ หลักการเลือกตำแหน่งห้องนอนที่ดีที่สุดสำหรับพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ ผู้คุมการปกครองในบ้านนะครับตำแหน่งที่ดีที่สุดคือตำแหน่งฝั่งมังกร โซนด้านหลัง นะครับตำแหน่งฝั่งมังกรโซนด้านหลัง นะครับ คือตำแหน่งห้องนอนที่ดีที่สุด นะครับ ฝั่งมังกรหันหน้าเข้านะครับอยู่ฝั่งขวามืออยู่หลังสุด นะครับ เตียงนอนนะครับลักษณะเตียงนอน หัวเตียงนะครับนี่หัวเตียงต้อง หันหัวเตียงไปด้านฝั่งของมังกร นะครับฝั่งของมังกร การนอนนะครับการนอนผู้ชายอยู่ฝั่ง ซ้ายมือเมื่อเรานั่งอยู่ขอบเตียงนะครับหันหน้าออกซ้ายมือฝั่งที่ผู้ชายนอน ขวามือ ฝั่งที่ ผู้หญิง นอน นะครับสามีภรรยา นะครับนอนหัวเตียงชี้ไปด้านฝั่งขวาของบ้านหรือ ตำแหน่งมังกร นะครับปลายเท้าชี้ไปทางฝั่งเสือขาวของผู้หญิง นะครับถ้าเราจัดห้องนอน ง่ายๆนะครับเลือกตำแหน่งห้องนอนให้ถูกต้องก่อนค่อยไปจัดความถูกต้องภายในอีกทีหนึ่งเลือกตำแหน่งอยู่ฝั่งขวามือ หลังสุด หัวเตียงชี้ไปด้านฝั่งมังกร ฝั่งซ้ายผู้ชายนอน ฝั่งขวาผู้หญิงนอน นะครับ ถ้าเราเลือกตำแหน่งการนอน ภายในบ้านแบบนี้นะครับ จะส่งผลอย่างแรกคือ ลูกหลานเชื่อฟัง คำพูดการปกครองของเราทุกคนจะอยู่ในโอวาท ทุกคนจะให้ความเชื่อถือใน พ่อแม่หรือผู้ปกครองผู้ใหญ่ในบ้านหลังนั้น และส่งผลในเรื่องของความคิดสมาธิการตัดสินใจในงานและในธุรกิจจะดีขึ้นนะครับ จะ ลดโอกาสในการถูกเอาเปรียบหรือว่าโดนหักหลังหรือ คนมาฉ้อโกงนะครับ แล้วก็ ความคิดการตัดสินใจสมาธิจะดีขึ้นนะครับ จะส่งผลดีทั้งเรื่องการงานการเงินธุรกิจไปในตัวเลยนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่กำลังจัดห้องใหม่ หรือกำลังสร้างบ้าน หรือกำลังตกแต่งบ้านใหม่ จัดวางบ้านใหม่ จัดวางเลือกออกแบบ ตำแหน่งห้องนอนของผู้ที่กุมอำนาจของบ้าน โดยเฉพาะพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในบ้านให้ถูกต้องก่อนนะครับ ถ้านอนผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยที่ทำงาน หรือธรรมชาติรอบตัวที่ส่งผลต่อชีวิต นะครับ ส่งคำถามมาหาอาจารย์ได้ทางไลน์ทางคอมเมนต์นะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะ TikTok YouTube Facebook นะครับ และอาจารย์ก็หยิบยก นะครับคำถามมาตอบเป็นคลิปให้กับ ทุกๆคนจะได้นำไปใช้ประโยชน์ และก็แบ่งปันกันต่อไป อย่าลืมแชร์คลิปดีๆของอาจารย์ไปให้กับผู้อื่น คนที่เรารักด้วยนะครับ เป็นธรรมทาน นะครับ เป็นบุญ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกด Follow ในช่องของอาจารย์ทุกๆช่องด้วยนะครับ อาจารย์ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามอาจารย์แล้วก็กดติดตามนะครับ อาจารย์มาตลอดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา เฮงๆรวยๆทุกคนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ครูพี่เอกฮวงจุ้ยชีวิต The Law of Nature Creating a Good Life วันนี้สวัสดีครับ
กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดี เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะเข้าใจฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยไม่ใช่ ความเชื่อ ปรัชญาหรือศาสนา แต่ฮวงจุ้ยคือความจริงของธรรมชาติที่ส่งผลต่อชีวิต